ครับพบกับมาเทียสเซเว่นมวยไทยนักชกจากอิตาลี มวยคู่ค้ำของรายการศึกเพชรหนุ่มน้อยสามสิบพยหกหนึ่งครับตรงกับวันศุกร์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับมวยคู่นี้กรรมการบุญพาปรากฏผลกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ วิชัยราชานนท์ครับลูกพี่ของเจ้าแปดแสนเล็กขึ้นมาถอดมงคลให้ด้วยตัวเองครับ มาเทียสนี่แหมฟอร์มดีมากนะครับล่าสุดนี้เอาชนะน็อกยกสี่ดีเซลเล็กเอ็มยุเดนมาครับก่อนหน้านั้นนี่แพ้ปิ่นเพชรสิทธิ์เจ๊แดงและก็ชนะน็อกยกสี่รณชัยพานสมบูรณ์ เก่งขึ้นมาตามลำดับนะครับนี่อยู่เมืองไทยมาประมาณเกือบเก้าปีสิบปีไปแล้วนะครับ ฮุกขวาต่อยซ้ายเจาะยางครับดีเซลเล็กนี่ชาวอุบลราชธานีครับเป็นลูกชายของซุปเปอร์เล็กสอนอีสานครับ กลับมาภาคนี้หวังจะทวงความดังกลับมาคืนนะครับแปดแสนเล็ก ดาราจอตู้คนหนึ่งแหละครับ สับศอกขวาครับอ้าวร่วงไปเลยครับแล้วก็กรรมการต้องนับครับแม่แต่ว่าทางด้านของมาเทียสเองก็ลุกขึ้นมาเร็วนะครับ กรรมการบุญพานับไปก่อนแล้วนะครับ โดนศอกนะครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ศอกขวาเต็มขมับจริงครับแล้วก็เป็นจังหวะเสียหลักล้มแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมาติดพื้นไปหมดแล้วครับ นี่ครับศอกขวาครับ เอาละครับ กรรมการนับก็เหมือนให้ได้พักด้วยครับทางด้านของมาเทียสเซเว่นมวยไทยนี่เป็นยกที่สองเท่านั้นเองครับ เจอโจทย์ยากแล้วนะครับแบบนี้ครับ แปดแสนเล็กนี่แพ้เพชรกันทัดแพ้อินทรีทองแพ้ดากี้สวรรค์สร้างมันจาครับสามแพ้มาแล้วครับ ไฟนี้เจอกับมาเทียส แจ้งเกิดได้หรือไม่ได้ครับ กำปั้นขวา ต้องออกหมัดเยอะๆแหละครับ มาเทียส คือเป็นนักมวยชาวต่างชาติที่ชกมวยไทยได้ครบเครื่องคนหนึ่งเลยครับ ภรรยานี่ อุ้มลูกชายมาดูด้วยครับให้กำลังใจด้วยครับ อ่าแม่คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งศอกครับมองหน้ากันสบตากันเล็กน้อย อยู่ที่หัวใจแหละครับพอเจ้าพระคุณครับ หมดยกที่สองขึ้นยกที่สามครับ มาเทียสนี่ยกที่สองนี่คะแนนนี่เป็นรองแน่นอนครับสิบแปดมีแน่นอนครับอยู่ที่แปดแสนเล็ก เพราะฉะนั้นยกนี้เอาละครับเจาะยางขว้างกระจก เดินเข้าหาครับแปดแสนเล็ก หมัดหนึ่งสองไม่ถึงครับ เกร็งหมัดกันแน่นครับ มาเทียสก็หมัดหนึ่งสองสามแล้วก็เจาะยางครับ ศอกขวามา ตีเข่าครับแปดแสนเล็กตีเข่าซ้าย กระแทกหมัดซ้ายครับ อ่าฮุกซ้ายแล้วก็หมัดขวาไม่ถึง เจาะยางไปครับอ่าครับเจาะขวาเจาะซ้าย เอาหมัดขวาตรง ต่อยแล้วดุดันดีเหลือเกินนะครับมาเทียสเซเว่นมวยไทยครับ ต่อยดุดันดีครับพี่มามีฮิรันม้วนแผ่นดินซะด้วยครับ เตะขวาฮุกซ้ายเจาะยาง ต่อยขวาลำตัวครับเล่นเป้าใหญ่ครับแต่ว่าไม่ถึงครับ แปดแสนเล็กแม่อยู่นิ่งเหลือเกินนะครับวันนี้ครับ เจอกระแทกหมัดซ้ายมา เตะพับในครับ ยังไม่แลกไม่ปะทะนะครับแปดแสนเล็กเอาเตะขวาเกี่ยวแล้วหมัดตามนะครับ ไม่เข้าจุดโฟกัส กรรมการแยกมาครับแม่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับโปรโมเตอร์ ศึกเพชรหนุ่มน้อยครับ ก็พยายามคือเป็นโปรโมเตอร์แล้วก็เป็นหัวหน้าค่ายมวยที่ทำนักมวยต่างชาติเก่งมากนะครับ ถ้าเกิดทำมวยต่างชาติ มาชกมวยไทยแล้วได้แชมป์มาตรฐานเวทีในเมืองไทยนี่โอ้โห ไม่ต้องไปถามแล้วครับว่าทำเก่งขนาดไหนครับสุดยอดนะครับ เด็กไทยยังไม่มีโอกาสเดินไปถึงเลยครับแชมป์ ชาวต่างชาติมาจากไหนไม่รู้มาคว้าแชมป์ราชดำเนินลุมพินีต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆฮะ ตีเข่าขวาไปครับเข่าซ้ายโต้ครับ เสียบซ้ายครับแปดแสนเล็ก ตั้งแขนแทงซ้ายผลักออก เตะขวามาครับเกี่ยวแล้วต่อยขวาต่อยขวาครับ อ้าวโหน กรรมการแยกมาครับ เนี่ยครับ ไม่แลกไม่ปะทะนะครับคือชกแบบไม่เจ็บตัวแล้วครับอ่าหมดยกที่สามครับ คือโดยสไตล์นี่แปดแสนเล็กนี่เป็นมวยที่ชอบแลกชอบลองของอยู่แล้วครับคือชอบบู๊ครับ อ่านี่กลับมาแล้วนะครับ ดาเมียนควายทองยิมครับ หนวดเครารุงรังทีเดียวครับพร้อมที่จะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งนั่นก็เป็นอดีตแชมป์สนามมวยเวทีลุมพินีด้วยครับ จากการสร้างของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ ภาพเห็นเมื่อสักครู่เอาแต่แม่ยกที่สี่นี่แปดแสนเล็กครับ เดินอัดเลยครับเดินอัดเดินทำครับคือขู่ไปครับ พยายามจะขวางอับแทงหน้าขา พับในนะครับ เสียบซ้ายครับแปดแสนเล็ก ตีเข่า มาเทียสเจอศอกขวาของแปดแสนเล็กแม่วันนี้นี่ดูแล้วมาเทียสนี่แหยงแยงศอกหรือเปล่าครับ เอาเสียบซ้ายครับกระทุ้งเข่าดอกนี้ดูครับแล้วยืนแอคเลยครับ เตะซ้ายครับอ้าวแข้งขวาโต้ครับแล้วมาเทียสนี่ไม่เร่งจริงไม่ได้นะครับแล้วเกิดกล้าๆกลัวๆทำทำหยุดหยุดนี่โอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะนี่ลำบากครับ ขวางครับ ขวางแทงซ้ายดีครับ แปดแสนเล็กก็ต่อยล่างสลับบน หุกซ้าย กระแทกหมัดซ้ายครับ แหมถ้าเกิดไม่มีเข่ามาร่วมแจมนี่ ดูแล้วออกจากแนวท้าดวลชวนมวยสากลเลยนะฮะ แทงเข่าซ้ายครับแหมพยายามจะสับศอกครับ งัดศอกขวาครับแปดแสนเล็กมาเทียสสับศอกซ้ายครับ เตะขวาไปครับ หมัดหนึ่งสอง สับศอกขวาครับมาเทียสแม่วันนี้แกไม่ดุเท่าไหร่ครับ อาเจอเข่าซ้ายของแปดแสนเล็ก เนี่ยครับแม่ยังมีอารมณ์มาสายครับ อืมคือชกแบบไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนไม่ได้นะครับนี่ครับพยายามจะบอกให้เตะเจาะยางนะครับ มาเทียนี่ต้องเจาะยางนะครับเพราะว่าขาซ้ายของแปดแสนเล็กนี่พอโดนแล้วก็มีอาการสะดุ้งเหมือนกันครับ นี่คือเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆนะครับแฟนมวยครับ นี่แหละครับคือ คำตอบ กับคำถามที่ว่าทำไมเด็กไทยถึงต้องต่อยมวยอายุอย่างน้อยตัวเล็กอย่างไทยทำไมไปสู้กับต่างชาติที่ตัวใหญ่ๆได้ครับ นี่ครับคือคำตอบ เตะไม่โดนครับมาเทียส เตะขวาครับ ไปเกี่ยวเชือกหน่อยๆครับกรรมการแยกออกมา อืม ชักจะไม่สบอารมณ์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ซะแล้วนะครับมาเทียสหมดยกครับ หมดยกที่สี่ครับยกห้าไม่ต้องดูครับ แกยังชกแบบ ไม่สนใจผู้โดยสารเหมือนเดิมครับมาเทียสเซเว่นมวยไทยครับแต่ว่าก็ถือว่ามาได้ไกลนะครับ ถือว่าทำผลงานได้ดีครับมาเทียสเซเว่นมวยไทยครับเป็นนักมวยอิตาลีชาวต่างชาติที่เนี่ยครับเราก็ไป